สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ เอาคลิปนี้กามาอยู่กับเซียนส่องเนาะคุณพ่อคุณแม่ ทางช่องบุญนำโชคเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนส่องมีที่ดีที่เด็ดในส่วนหลักสิบแม่นๆมาฝากค่ะ หลักสิบแล้วยังบ่พอเป็นในส่วนล่างอย่างเดียวคุณพ่อคุณแม่ บอกได้เลยว่าแนวทางนี้นะคะ เข้ามาแล้ว สิบเก้า งวดติดนะคะ ถ้าเขางวดนี้จะถือเป็นงวดที่ ยี่สิบ ปาดเซียนส่องได้มาสดๆร้อนๆเลยคุณพ่อคุณแม่ จังใดก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังที่ดีที่เด็ดในคลิปนี้เนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดไว้นำนะคะ เพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางดีๆนะคะ คลิปเด็ดๆที่ทางช่องนำมาฝากมาตอนในแต่ละมื้อเนาะ เอาบ่เว้าหลายใหญ่ห้างนะคะเฮาไปเบิ่งกันดีกว่าว่าหลักสิบแม่นๆนะคะ ที่มาที่ไปเป็นจังใดแล้วงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนี้เพิ่นฟันโตใดมาฝากไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่าสำหรับคลิปนี้เนาะกะมาพบมาเจอกับเซียนส่องนะคะ ช่วงเวลาแลงๆเนาะคุณพ่อคุณแม่ ตอนนี้เซียนส่องถ่ายคลิปอยู่กับประมาณห้าโมงแลงแล้วล่ะเออแต่สีค่ำสีมืดปันได้นะคะมื้อนี้นะคะ ถ้ามีแนวทางเขามาที่ดีที่เด็ดเขามาเซียนส่องต้องเฝ้าเฮ็ดลงให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งเพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่ามื้อนี้ เป็นโค้งสุดท้ายแล้วคุณพ่อคุณแม่ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด แล้วนะคะ มืออื่นก็จะถึงก็จะฮอดแล้วในส่วนเลขรัฐบาลไทยนะคะ คุณพ่อคุณแม่เป็นจังใดกันบ้าง มีโตในใจไป ลงทุนโตใดไปแน่ หรือว่าทางบ้านคุณพ่อคุณแม่ มาแห้งตัวใดคอมเมนต์มาบอกเซียนส่องนำแน่ โอ้ยแห่งไก่เขามาโตนั่นก็คือโตนี่กะเด็ดนะคะเซียนส่องกะอุกอังคือกันนะคะจักสิตัดสินใจจังใดแต่ว่ากับพ่อมีโตในใจเจ้าของอยู่นิดหน่อยอยู่นะคะ แต่ว่าก็หาเพิ่มหนละคือจังคุณพ่อคุณแม่หนละที่จริงแต่ละงวดก็มีอยู่แล้วละว่าคิดมากตัวใดนะคะ แต่ว่ากะอยากเบิ่งอยากหาแนวทางเพิ่มเติมเนาะเอามาประกอบกับตัวเลขของเจ้าของแน่นะคะ หรือว่าหาความเฮงความหมานทางอื่นนำแน่นะคะ เพื่อได้โชคได้หมานนำกันเนาะคุณพ่อคุณแม่เอาคลิปนี้นะคะเซียนส่องมีที่ดีที่เด็ดนะคะ มี เอฟ ซี นะคะสิเอิ้นว่าจังใดล่ะ เป็นผู้ใหญ่ใจดีแล้วกันนะคะ เอิ้นว่า เอฟ ซี นะคะ เพิ่น ติดต่อมาหาเซียนส่องวังช่วงบ่ายๆนะคะ แอดไลน์มาหาเซียนส่องแล้วเพิ่นเลยบอกว่า อยากแบ่งปันแนวทางว่าซั่นเออ เพราะว่าแนวทางของเพิ่นเนี่ย เพิ่นคำนวณเองนะคะหลักสิบนะคะหลักสิบในส่วนล่างอย่างเดียวนะคะ เพิ่นเข้ามาแล้วเนี่ยสิบเก้างวดติดว่าซั่นคุณพ่อคุณแม่ งวดว่างหันกับเขาเต็มๆนะคะ เพิ่นเลยบอกว่าเอาไปแบ่งปัน เอฟ ซี แฟนช่องเลยเด้อนะคะ เดี๋ยวจะส่งหลักฐานมาให้เดี๋ยวสิส่งเขาเอิ้นว่าหยังอะ อ่าสิบเก้างวดเนี่ยมีตัวใดตัวใดแน่นะคะเพิ่นส่งมาให้เบิดเลยเซียนส่องก็เลยจดตามเพิ่นเลยคุณพ่อคุณแม่อ่ะบ่เว้าหลายใหญ่ห้างเฮามาจวดจาดฟาดยาวเลยแล้วกัน เอาสถิติเก่ามาให้เบิงผู้มักเบิงกะมักอยู่ดอกผู้บ่มักกะอย่าหายกันนะคะเบิ่งให้เป็นแนวทางสิได้จับทางถูกนะคะสำหรับแนวทางของเพิ่นมันเป็นจังไดเนาะสำหรับแนวทางนี้นะคะคือจังที่บอกนะคะเป็นในส่วนหลักสิบอย่างเดียวนะคะสูตรของเพิ่นคือเป็นสูตรหลักสิบสิบอย่างเดียวแล้วก็เป็นล่างอย่างเดียวคุณพ่อคุณแม่เพิ่นจะเฮ็ดออกมาเนี่ยจะคัดออกมานะคะได้สามตัวนะคะในทุกๆงวดนะคะเข้ามาแล้วสิบเก้างวดติดเริ่มตั้งแต่งวดที่หนึ่งนะคะคัดออกมาก็คือได้เลขสองเลขหกเลขสี่ผลออกก็คือ หก หกนะคะเลขล่างเนาะเลขท้ายสองตัวนะคะออกหกหกงวดนี้ก็เลยเข้านะคะเข้าหลักสิบจริงๆนะคะสำหรับงวดแรกนะคะ งวดที่สองนะคะเฮ็ดได้ก็คือสี่คือหกคือแปด ผลสลากเลขท้ายสองโตออกสี่สี่ก็เข้าอีกนะคะตรงสูตรอีกนะคะกับมีเลขสี่ในนี่นะคะก็เข้าเป็นสองงวดติดเนาะส่วนงวดที่สามนะคะมีเลขหกเลขแปดเลขศูนย์ผลสลากก็ออกหกสามเข้าอีกคือเก่านะคะเข้าหลักสิบอีกเหมือนเดิมนะคะ เอฟ ซี ลองจับตามองดีๆเนาะบางงวดก็จะมีเข้าถึงหลักสิบหลักหน่วยเลยนะคะแต่ว่าสูตรของเพิ่นเนาะเพิ่นเฮ็ดมาให้เส้นซองคือสูตรนี้เป็นแค่สิบล่างอย่างเดียวนะคะเพิ่นก็เลยเน้นเอาแต่หลักสิบอย่างเดียวคุณพ่อคุณแม่อ่า บาทที่นี้งวดที่สี่นะคะก็มีเลขเจ็ดเลขเก้าเลขหนึ่งผลสลากออกไปที่เก้าหนึ่งนะคะหลักสิบก็เข้าไปที่เลขเก้านะคะจังสิเห็นบ่นี่ที่จริงมันเข้าทั้งหน่วยทั้งสิบนะคะแต่ว่าคือว่าหั่นละ ถ้าเข้าหลักหน่วยนี่มันสิผิดสูตรเพิ่นหั่นนะว่าง่ายๆเนาะ บาทที่นี้งวดที่ห้าอ่ามีหกมีแปดมีศูนย์นะคะเลขออกแปดห้าก็เข้าอีกนะคะงวดที่หกแปดศูนย์สองเลขออกแปดเก้าก็เข้าไปที่เลขแปดหลักสิบคือเก่านะคะงวดที่เจ็ดนะคะหกแปดศูนย์แล้วก็หกหนึ่งนะคะก็เข้าไปที่หลักสิบในงวดนี้คือเลขหกนะคะก็เข้าไปที่เลขหกอีกเป็นงวดที่เจ็ดเนาะบาทที่นี้งวดที่แปดนะคะหกแปดศูนย์นะคะผลสลากออกมาก็คือศูนย์เก้า เข้าอีกคือเก่าหลักสิบอีกคือเก่าคุณพ่อคุณแม่นะคะเพิ่นมีเลขศูนย์หลักสิบก็คือเลขศูนย์นะคะก็เข้าเป็นงวดที่แปดเนาะ บาทที่นี้งวดที่เก้านะคะมีเลขศูนย์เลขสองเลขสี่ เลขออกเลขล่างออกสี่สามนะคะก็เข้าเป็นอีกงวดที่เก้าอีกนะคะเข้าหลักสิบอีกเหมือนเดิมนะคะคลิปนี้นะคะอาจจะยืดเยื้อยืดยาวแน่นะคะอยากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะฟังไว้ก่อนเพราะว่ามันอ่าเป็นการเปิดโตงวดแรกเนาะเซียนซองก็เลยอยากจะเว้า ให้ เอฟ ซี นะคะได้เข้าใจนะคะเพิ่นให้แนวทางมาจังใดนะคะอยากเว้าให้ละเอียดนะคะเดี๋ยวงวดหน้านะคะก็จะบ่ได้มาไล่กันแบบนี้แล้วก็จะได้ตัวเลขไปเลยนะคะโอเคเนาะอย่าฝ่าวหายอย่าฝ่าวด่ากันนะคะผู้มักเบิ่งย้อนหลังก็มีนะคะผู้บ่มักก็มีเส้นซองกับพ่อเข้าใจอยู่นะคะอ่ะ บาทที่นี่คุณพ่อคุณแม่เอาเบิ่งเลยนะคะหน้านี้ อ่านี่ งวดที่สิบนะคะก็เข้าอีกนะคะ จัดให้ตรงๆก่อนจักหน่อย งวดที่สิบนะคะมีเลขเพิ่นคัดออกมาก็ได้เลขเจ็ดเลขแปดเลขศูนย์นะคะผลสลากออกเจ็ดเก้าหลักสิบคือเลขเจ็ดนะคะกะมีในสูตรคือเก่านะคะงวดที่สิบเอ็ดมีสามมีห้ามีเจ็ด ผลสลากออกเจ็ดแปดนะคะหลักสิบคือเลขเจ็ดนะคะในสูตรก็มีเลขเจ็ดคือกันนะคะกะเข้าไปอีกเป็นงวดที่สิบเอ็ดเนาะ บานี้งวดที่สิบสองนะคะมีเลขเก้าเลขหนึ่งเลขสาม ผลสลากออกเก้าศูนย์หลักสิบก็คือเลขเก้านะคะในสูตรก็มีเลขเก้าก็เลยเข้าเป็นงวดที่สิบสองนะคะงวดถัดมานะคะมีเลขสามเลขห้าเลขเจ็ด ผลสลากออกเจ็ดเก้านะคะ หลักสิบก็คือเลขเจ็ดนะคะในสูตรก็มีเลขเจ็ดอีกนะคะก็เลยเข้าเป็นงวดที่สิบสามคุณพ่อคุณแม่ ดูกันไปเร็วๆเลยนะคะผู้ใดสะดวกแคปกะแคปหน้าจอไว้เนาะเดี๋ยวจังไปทวนเบิงทาเส้นซองเว้าเร็วเกินไปเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ บ้านนี้งวดที่สิบสี่ คัดออกมามีเลขเก้าเลขหนึ่งเลขสาม ผลสลากออกหนึ่งเจ็ดนะคะหลักสิบคือเลขหนึ่งนะคะกะมาเข้าในสูตรอีกคือเก่านะคะก็เข้าไปอีกหนึ่งงวดนะคะงวดที่สิบห้านะคะก็มีเลขสองเลขสี่เลขหกผลสลากออกก็คือหกศูนย์ล่างนะคะหลักสิบคือเลขหกเนาะ เข้าอีกในสูตรก็มีเลขหกนะคะก็เข้าไปอีกงวดเหมือนกันนะคะต่อมานะคะงวดที่สิบหกนะคะ คัดออกมามีเลขสี่เลขหกเลขแปดนะคะผลสลากเลขท้ายสองโตวก็คือสี่สองหลักสิบคือเลขสี่ในสูตรก็มีเลขสี่อีกนะคะกะเข้าเป็นงวดที่สิบหกเนาะ อันนี้งวดที่สิบเจ็ดคุณพ่อคุณแม่นะคะเพิ่นคัดออกมามีเลขหนึ่งเลขสามเลขห้า ผลสลากเลขท้ายสองตัวนะคะเลขล่างหั่นละออกสามหนึ่งนะคะในสูตรก็มีสามนะคะหลักสิบเนาะเข้าอีกเป็นงวดที่สิบเจ็ดบาทที่นี่เออยังบ่พอนะคะมาต่อฟังนี่ <laughs> งวดที่สิบแปดนะคะคัดมาได้สามตัวคือเก่านี่ละมีเลขหกเลขแปดเลขศูนย์นะคะผลสลากออกแปดเก้า หลักสิบคือเลขแปดนะคะในนี่กะมีเลขแปดก็เลยเข้าอีกงวดหนึ่งเนาะบาทที่นี้ล่าสุดนะคะงวดที่ผ่านมาเลยนะคะสิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะสดสดฮ้อนๆนะคะสิว่าสดได้บอกกับผ่านมากก็ถือว่าเป็นงวดล่าสุดละเนาะ สามตัวที่คัดออกมาได้ก็คือเลขแปดเลขศูนย์เลขสอง ผลสลากออกคือสองหนึ่งล่างว่าสั่นบาทที่นี่หลักสิบคือเลขสองคุณพ่อคุณแม่ในสูตรกับมีเลขสองนะคะเพิ่นก็เลยสูตรนี้นะคะก็เลยเข้าเป็นสิบเก้างวดติดๆนะคะสิบเก้างวดแล้วยังบ่พลาดก็ว่าได้เนาะบาทที่นี่ ถือว่างวดนี้เพิ่นจะเข้ามาสิบเก้างวดร้อยงวดอ่าสองร้อยงวดก็สร้างนะคะเพิ่งเปิดโตงวดแรกในช่องของเฮาเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำนะคะวิเคราะห์เบิ่งดีๆนะคะสิจอบสิซ่อมเบิ่งก่อนก็ได้ถ้างวดนี้เขาอีกงวดหน้าเซียนส่องตามให้แน่นอนนะคะถือว่าบ่ธรรมดาถ้าจะเข้าเป็นยี่สิบงวดแบบนี้เนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะหลักสิบล่างอย่างเดียวนะคะหลักสิบแม่นๆล่างอย่างเดียวเซียนส่องตั้งซื้อวางสี่จำซื้อไว้เนาะถ้าเกิดว่างวดหน้าอยากให้ตามให้พิมพ์ซื้อนี่มานะคะเซียนส่องก็จะได้เฝ้าตามให้คุณพ่อคุณแม่เอา เว้ามาแล้วท้าวความเก่าไปโดนเติบนะคะนี่คือว่าหละ เพิ่นเปิดโตงวดแรกนะคะเซียนส่องก็เลยอยากอธิบายให้ฟังนี่เอานี่เพิ่นส่งมาให้เซียนส่องแบบนี้ อ่าส่งมาในไลน์นะคะแอดไลน์มา ที่จริงเพิ่นมีหลายแนวทางเลยนะคะมีเอ่อบนพร้อมนะคะแต่ว่ามันจ่อจันเนาะเซียนส่องก็เลยเอาแค่ล่างมานำเสนอในงวดนี้แล้วกันนะคะเดี๋ยวจังใด ถ้ามืออื่นมีเวลาอาจจะเฮ็ดแนวทางบนของเพิ่นลงให้นำนะคะ ถือว่าเป็นงวดขออนุญาตเอียงหน่อยนะคะเป็นงวดที่ยี่สิบเนาะ ประจำงวดวันที่เขียนงวดก่อนแล้วกันหนึ่งสคหกเจ็ดนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะเขียนตัวใหญ่ๆแน่จักหน่อย โอเคนะคะ นี่เฮ็ดจังสี่ไว้ก็สิงงอีกบ่นี่ <laughs> เครื่องไม้นะคะ question mark นะคะเออบ่แม่นเลขเก้าสองตัวเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะเครื่องหมายคำถามนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะหนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะเพิ่นให้มานะคะในส่วนหลักสิบล่างอย่างเดียวนะคะสามตัวที่ฟันมาในงวดนี้ก็คือเลขห้า เลขเจ็ดแล้วกันเลขเก้าค่ะ มาล่อลุ้นกันนะคะมืออื่นนะคะหลังสี่โมงแลงรู้กันนะคะว่าหาหรือเจ็ดหรือเก้าเนี่ย จะมาลางบอแล้วจะมาหลักสิบอีกบอนะคะจะเข้าเป็นงวดที่ยี่สิบหรือไม่นะคะมาลุ้นพร้อมๆกันคือมืออื่นค่ะคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้เซียนส่องก็บอกบ่ได้คือกันว่าสิเขาอีหลีบอสิมาแท้บอมืออื่นจังสิบอกได้แบบเป๊ะๆเลยเนาะเอาลองพิจารณาเบิ่งเนาะเซียนส่องมีแนวทางดีๆเด็ดๆนะคะมีคนแบ่งปันมาเซียนส่องก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่ได้ฮู้ได้เห็นไปนำกันนะคะก็เลยเอามาแบ่งปันนะคะ แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ นี่ลองไปเปรียบเทียบเบิ้งนะคะไปเบิ้งใส่เอ่อสำนักนั่นสำนักนี่นะคะผู้ใดเพิ่นแม่นล่างบ่ลองมาจับเบิ้งนะคะเออได้ตัวใดมานะคะลองมาประกบกับเลขหาเลขเจ็ดเลขเก้านี่มันเป็นตะคือบ่นี่ยังจังใดนะคะลองพิจารณาเบิ่งเด้อจากคุณพ่อคุณแม่ เอา ก่อนที่จบคลิปนี้นะคะเซียนส่องขอฝากแน่นะคะสำหรับผู้ใดนะคะสนใจในส่วนครีมหน้าใสของเรานะคะเนื้อครีมจะเป็นจังซี่เนาะขอรีวิวแน่จักหน่อยนะคะนี่ เป็นเนื้อครีมแบบนี้นะคะทาแค่กลางคืนเท่านั้นนะคะผู้ใดมีปัญหาเรื่องฝ้าเรื่องกระเรื่องจุดด่างดำนะคะเป็นสิวผิวหน้ามองคล้ำเนาะอยากหน้าซ้อหน้าใสนะคะแถมมาอีกอย่างหนึ่งใส่แล้วมันสิหน้าตึงๆตัวคุณพ่อคุณแม่หน้าเต่งตึงมีน้ำมีนวลขึ้นนะคะตอนนี้นะคะโปรโมชั่นแถมสบู่ก็คือผู้ใดนะคะสั่งอย่างหน่อยๆนะคะสองกระปุกขึ้นไปเนาะบ่ว่าสิเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ก็ว่ากันไปนะคะเซียนส่องจะแถมสบู่นะคะมาร์คชาโคนะคะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะเอาไปใส่คู่กันนะคะเป็นยังคือได้แถมเพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันได้มีแพ็กเกจนะคะเพิ่นเอามาให้ลูกค้าทดลองเซียนส่องก็เลยอยากจะแถมไปให้ทามเพิ่นมีแพ็กเกจแล้วมันสิบ่ได้แถมมันสิได้ขายหั่นนะเออล้างหน้าให้สะอาดนะคะแล้วก็บำรุงด้วยครีมหน้าใสของเฮานะคะผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาตามเบอร์ที่ลงไว้ให้ด้านล่างนี่เด้อคุณพ่อคุณแม่ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่นะคะเป็นเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ add ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะทักมาสอบถามก็ได้หรือสิทักมาสั่งซื้อก็ได้คือกันนะคะบอกได้เลยว่าใช้ติดต่อกันอย่างน้อยสองกระปุกขึ้นไปนะคะรับรองว่าเห็นผลลัพธ์แน่นอนนะคะแต่ว่าใส่ไปเรื่อยๆแห้งงามขึ้นคุณพ่อคุณแม่ผู้ชายก็ใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ดีอ้าวอ้าวอ้าวผู้ใดสนใจก็ติดต่อมานะคะฝากไว้นะคะแนวทางตัวเลขดีๆแล้วกะความสวยความงามกะฝากให้อีกคือกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนสองต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ